เดี๋ยวเรามาตักไข่ปลากันนะ เอาลูกไหนดี สาม สามลูกยี่สิบใช่ไหมคะ ดูซิว่ายายจุ๋มจะได้อะไร เอา เอาเลือกคนละสีนะคะ สีชมพูดีกว่า ยายจุ๋มชอบ ชอบสีชมพู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้อะไร
สามใบห้าสิบ
สามใบห้าสิบ ยายจุ๋มอ่านสามลูกยี่สิบไม่ใช่ สามใบห้าสิบ โอเค
เปิดค่ะ
เปิดค่ะ เปิดเลย
เบอร์สิบสองนะคะ
เบอร์สิบสอง คือทุกลูกมีรางวัลใช่ไหมคะ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้า
แม่ไม่ช่วยนะแม่ เบอร์สาม สิบสามห้าสิบสอง
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารางวัลคืออะไรนะคะ
อันนี้สามนะคะ
สาม คือจะเป็นขนมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ห้า อันนี้สิบสองกล่องสุ่ม
โอ้
ค่ะ มีขนมมีของเล่นอยู่ในกล่อง
วันนี้เรามาจับขนมกัน อ่า โอเค
หนูตอนให้นะคะ
ได้ขนมทั้งหมดเลยค่ะ คือร้านพี่เขาน่าเข้ามากเลย มีตุ๊กตงตุ๊กตา มียิงเป้า ลูกค้าเขาแน่นมาก เด็กๆชอบมากเลยยิงเป้า ขอบคุณค่ะ ขายดีนะคะ ขายดีขายดี ขายหมดทุกอย่างเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ